여러분 안녕 สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่channel ฝน Sister Twin นะคะ ก็คือสำหรับคลิปนี้ฝนก็จะมาทำ reaction เหมือนเดิมนะคะ ก็ช่องของฝนเนี่ยตอนแรกเนี่ยกะจะปรับเปลี่ยนอยากจะเอา reaction ให้น้อยลงนะคะ แต่ว่าก็ยังจะมีคลิป react อยู่นะ ฝนก็ยังพยายามเอ่อดูคลิปใหม่ๆอยู่ แต่ว่ารู้สึกว่าเอ่อความที่ passion ของฝนน่ะในการทำคลิป reaction มันอาจจะลดน้อยลงนะคะ เพราะว่าช่อง reaction เกิดเยอะมาก ฝนก็เลยอยากจะลองเปลี่ยนอะไรใหม่ๆดูบ้างนะคะ อยากจะไปการทำรีวิวร้านหรือว่าไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่นะคะ ก็อาจจะมีคลิปออกมาเอ่อทยอยแล้วก็สลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะ แต่ว่าการ reaction เนี่ยฝนก็ยังคิดว่ายังทำอยู่นะคะ ถ้าในช่วงไหนที่ฝนอยากจะทำฝนก็จะมาทำให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ แล้วก็คลิปก่อนๆ ใครที่ขอ reaction อะไรมานะคะ ฝนก็อาจจะไม่ได้ทำให้จริงๆเนาะ เพราะว่ามันมันอยู่ในช่วงที่ฝนอารมณ์ค่อนข้าง down อะคือทุกคนมันมีเว้ยอารมณ์ที่แบบค่อนข้างจะ down นะคะ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ย ฝนจะมาทำการ reaction ของรายการที่กำลังจะออกอากาศในเดือนเมษายนนี้นะคะ นั่นคือรายการ Kingdom นั่นเอง คือฝนบอกก่อนว่าอันเนี้ยมันเป็นเอ่อเวอร์ชันแบบ performance film นะคะ ก็คือจะเป็นการ performance ของทุกทีมเลย อันนี้เป็น อี พี ศูนย์นะคะเอ่อเวลาออกอากาศนะคะของที่เกาหลีเนี่ยจะอยู่ที่เวลาเอ่อห้าโมงเย็นนะคะห้าโมงเย็นห้าสิบนาทีเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีก็ห้าโมงประมาณหกโมง ถ้าตีเป็นเวลาไทยก็ประมาณบ่ายสามเกือบเกือบบ่ายสี่โมงนะคะ ก็ประมาณนี้เวลานี้นะคะ แต่ว่าฝนไม่แน่ใจว่ารายการเอ่อ Kingdom เนี่ยจะมีเอ่อลงในวิวด้วยเหมือนรายการ Road to Kingdom หรือเปล่าอันนี้ฝนไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่าตอนนั้นนะคือรายการเอ่อ Road to Kingdom เราก็สมัครวิวเลยนะคะ เพื่อที่จะดูแล้วก็อัปเดตให้กับทุกคนแต่ว่าก็ตอนนั้นไม่ได้ทำคลิปเลยเพราะลง YouTube ไม่ได้นะคะ ก็ขอบอกก่อนเลยว่าอันเนี้ยเป็นการ React แต่ถ้า อี พี หนึ่ง ออกมา อี พี สอง อี พี สาม ถ้ามีโอกาสได้ดูฝนบอกก่อนนะ ถ้ามีโอกาสได้ดูฝนจะมาทำการวิเคราะห์เป็นแต่ละทีมใน อี พี นั้นไปนะคะ เพราะว่าทีมทุกทีมที่มารายการนี้เนี่ย ฝนเป็นแฟนคลับทุกทีมเลยเว้ย เป็นแฟนคลับทุกทีมเลย อันนี้ขอบอกเลยว่าเลือกไม่ได้เลยว่าเราอะจะไปอยู่วงไหนอะคือมันมีเมนเราอยู่ในนี้ทุกวงเลย ฉันเลือกไม่ได้ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าใครจะชนะนะคะ โอเค เอ่อพล่ามกันมานานนะคะ เดี๋ยวเราไปดู performance อี พี ศูนย์กันเลยดีกว่านะคะ อันนี้แบบเอ่อช็อตพังทรงเลยก็จะเป็นวันที่หนึ่งเดือนสี่นะคะ ก็วันที่หนึ่งเมษายนนั่นเอง ก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะคะ <coughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น ขอลองหน่อย น่าจะเวทีเดิมกับ <gasps> รายการ Road to Kingdom จูยอน อุ้ยเวลาเดินมีไอ้นี่ด้วยอ่ะ มันเป็นมงกุฎที่ The Boy เดินทางมาตั้งแต่ อี พี แรกปะ ไม่ใช่สิ ตั้งแต่รายการเอ่อ Road to Kingdom เหมือนเลย หลายคนโดนตกไปเยอะนะคะ กับความแบบ sex appeal ของนางอะ Performance ก็คือเอา main dancer มาเนาะ ดอบจือเปลี่ยนโลโก้อะ ดูสิ กู ฉากข้างหลังก็เปลี่ยนเด้อ อู้ ใครอะ มองหน้าไม่ชัดเลยเมื่อกี้ อาลีโน่ Stray Kids โอ้ยโคตรเท่ สาม เอทีนะคะ มาแนวซอมบี้อีกแล้วอ่ะ สีหัวซานคือดีเนาะ โอ้ อะไรอ่ะ ดอกไม้ ตอนแรกฝนมองเป็นอะไรรู้ปะ ตุ๊กตาวูดู วูดูดอ หืม ฉากนี้สวยจังเลย โอ้ เท่บอก มินยอก บี ทู บี เอาจริงๆนะตอนแรกอะฝนไม่คิดเลยว่า บี ทู บี อะจะมารายการนี้เว้ย โอ้ เสื้อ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  โอ้ยพี่มิน พี่มิน อู้วิฉากสวยจังเลย แทยัง โอ้ โอ้ ว้า ถอดรองเท้าเต้นด้วย โอ้ย perfect โอ้ยพระคุณ เอส เอ็ม ไนน์ อุ้ย มาแนวดนตรีอารีรังด้วย เหลือวงสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย ไอคอน โอ้คุณชาย ท่านอนเมื่อกี้หล่อมาก ว้า ไอคอน สังเกตทุกวงจะมีรูปมงกุฎอยู่ข้างบนเหมือนดีไซน์โลโก้ใหม่นะคะ ฝนบอกไปแล้วใช่ไหมว่าตอนแรกคือฝนอะมีเมนอยู่ในนี้ทุกวงเลยเว้ย วงแรกนะคะ The Boy ฝนเป็นเมนอ๋อ น้องฮวานกับอ๋อเจคอบ เพราะว่าเอ่อตอนเนี้ยฮวานอะออกออกจาก The Boy ไปแล้วใช่ไหม ก็จะเหลือเจคอบนะคะ แต่ว่าทุกคนนะฝนก็ยังติดตามนะ แล้วก็เอ่อ วงที่สองก็คือ Stray Kids นะคะ Stray Kids เนี่ยฝนเป็นเมนซึงมินนะคะ ก็ส่วนมากฝนก็จะเป็นเมนแบบเมนสาย vocal อ่ะ เออ แล้วก็วงที่สามนะคะ ATEEZ ATEEZ เนี่ยฝนเป็นเมนมักเน่นะคะ เป็นเมนจงฮูนะคะ แล้วก็เป็นเมน vocal เหมือนกันนะ แล้วก็วงที่สี่นะคะ ก็คือ บี ทู บี บี ทู บี เนี่ยฝนเป็นเมนของ พี่อินกวางนะคะ ก็เป็น main leader ก็สาย vocal เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนวงที่ห้านะคะ เอส เอฟ ไนน์ นะคะ เอส เอฟ ไนน์ ฝนเป็นเมนดาวอนนะคะ ดาวอนก็สาย vocal เหมือนกันแต่นางก็แรปได้นะคะ แล้วก็วงสุดท้าย iKON เนี่ยฝนเป็นเมนจูเน่นะคะ ก็คือ vocal หมดเลยเว้ย ฝนเป็นเมน vocal หมดเลย <laughs> เมนของสาย vocal หมดเลยนะคะ ก็ คือตอนแรกอะเอาจริงๆเลยนะ ฝนไม่คิดว่า บี ทู บี จะมารายการนี้ แล้วก็ตอนแรกไม่ไม่คิดเลยว่า ATEEZ จะมาในรายการ Kingdom ตอนแรกคิดว่าจะไป Road to Kingdom ก่อน แต่พอได้มารายการ Kingdom เลยเนี่ยรู้สึกว่า เฮ้ย นางต้องมีอะไรแน่ๆเลย ทาง Mnet ถึงได้แบบ ทางรายการถึงได้เลือกพวกนางมารายการ Kingdom อะไรอย่างเงี้ย มันต้องแบบ skill สุดยอดมากๆ แล้วก็ บี ทู บี เนี่ยที่ว่าไม่ไม่คิดว่าจะมาเนี่ยคือด้วยองค์ประกอบของวงที่ยังไม่ครบวง เพราะว่ายังมีคนที่เอออยู่ในกรมอยู่ แล้วก็ช่วงหลังเนี่ยก็มีข่าวที่ว่าอิลฮุนเนี่ยออกจากวงด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ก็หลายๆอย่างที่เข้ามานะคะ ก็เดี๋ยวไปรอติดตามกันในรายการดูแล้วกันเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเนี่ย บี ทู บี อ่ะ เปลี่ยนสายจากเป็นแบบ K-pop มาเป็นสายแบบ vocal เป็น ballad แล้วอะซึ่งฝนก็ยังคิดว่าถ้านางเอาเพลง ballad ของพวกนางเนี่ยมาสู้เนี่ยมันจะมันจะไหวกับเด็กรุ่นใหม่ๆไหมอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะ เอาจริงๆ เพราะว่าบางคนนะชอบ ballad มากๆก็มีนะคะ ส่วนวงอื่นๆเนี่ยฝนบอกเลยว่า skill แต่ละวงอ่ะมันแตกต่างกันมาก แล้วก็มีอะไรที่น่าค้นหาเยอะมากๆนะคะ อันนี้บอกได้เลยว่ามีอะไรที่น่าค้นหาเยอะมากๆในแต่ละวง แล้วบอกได้เลยว่า skill ตลกนะคะ ทุกวงมีเหมือนกันหมดเลยนะคะ โดยเฉพาะ บี ทู บี กับ เอส เอฟ ไนน์ นะคะ สองวงนี้เป็นวงที่ฝนตั้งใจจะดู skill ตลกของพวกนางมากๆ ฝนตาม บี ทู บี มาตั้งแต่เดบิวต์อะ คือตามตามแบบ ช่วงนั้นคือร้องได้หมดทุกเพลง ถามว่าตอนนี้ยังจำเมโลดี้ได้ไหม ก็จำเมโลดี้ได้เพราะว่าเราคือเมโลดี้นะคะ อะยังไงก็ฝากติดตามหนุ่มๆกันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่หรือว่ารุ่นน้องหรือว่าใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ หรือว่าอยากจะโดนตกจากวงไหน ฝนเชื่อเลยว่าวงอื่นๆที่เข้ามาดูอ่ะต้องโดนวงในนี้ตกเพิ่มแน่ๆนะคะ แต่ที่สำคัญคือฝนอะเป็นแฟนคลับของทุกวงในนี้อยู่แล้วเว้ย รอแค่ว่าเราจะโดนใครตกเพิ่มเท่านั้นเอง <laughs> นอกเหนือจากเมนของเรานะคะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ อันยอง